สวัสดีจ้า Hello everybody สำบายดีพี่น้อง Hallo 大家好 เลยสิกันสิปานนะ มากินข้าวเด้อ มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกัน วันนี้มีกับข้าวหลายอย่างจ้ะพี่น้อง กับข้าวสามสี่อย่างพุ้นนะ น้ำพริกปลาร้าจ้า น้ำพริกปลาร้า ผักดอง ไข่ยางมะตูม แล้วก็มีแกงอ่อมจ้ะ เด้อมากินข้าว วันนี้หิวข้าวไวจ้ะ มากินข้าวเด้อพี่น้องมา แซ่บๆ นำกันจ้า กินข้าวเด้อ เดี๋ยวไลฟ์อาจารย์แสกฟัน Come on everybody. Come on, come on, come to join with me. แซ่บ แกงอ่อมทำไมถึงอร่อยอย่างนี้ล่ะ แกงอ่อมแซ่บแซ่บ แกงอ่อมเนื้อจ้ะ แกงอ่อม อ่อมตั้งเมื่อวานนี้แล้ว มาเด้อจ้า มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง ยังไม่เที่ยงกินก่อนจ้ะ เพราะว่าหิว งานบ้าน ทำงานบ้านเสร็จอะไรก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เลยมากิน ไปตลาดซื้อกับข้าวแล้วจ้ะ เตรียมทำกับข้าวไว้แล้ว แซ่บแกงอ่อม โอ้ย วันนี้อากาศบ่ดี บ่ดี อากาศบ่ดีจ้ะ วันนี้ไม่มีแดดเลย วันนี้รู้สึกว่าจะเอาอากาศเย็นๆ ซะหน่อย อากาศเย็นๆ ไม่มีแดดเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย กินแกงอ่อมก่อน ผักดอง ผักดองน้ำพริกปลาร้ามา แซ่บๆ น้ำพริกปลาร้า น้ำพริกปลา อร่อย แซ่บเด้อล่ะ นึกอยากจะกินแกงอ่อมปูพี่น้องเอ้ย แกงอ่อมปู แกงอ่อมปูใส่ผักขะแยงเนาะ ไม่ได้กินแล้วจ้ะ เคยกินตั้งแต่สมัยเด็กๆ กินจังซี่ก็แซ่บ กินได้กินอันนี้ก็จะไปนึกอยากอันอื่น นึกอยากไอ้ที่กับข้าวไม่มี นึกอยากที่มันหายากๆ ไอ้กับข้าวแบบนี้พอหาได้กินอยู่ คิดอยากแกงอ่อมปู หมกปลาซิว จั่งซั้น ผู้ใดได้กินได้กินแทนข้อยแหน่เด้อ กินเผื่อข้อยแหน่ ข้อยคิดอยากแหม กับข้าวบ้านๆ นะมันจั่งแซ่บ กินหลายกินแซ่บหลายมันสิอ้วน ทำไข่ลวกไว้ เดี๋ยวจะกินทีหลัง กินข้าวให้เบิดก่อน จะกินไข่ลวกเปล่าๆ กินแค่นี้ก่อนจ้ะ ลดความอ้วนอยู่ เดี๋ยวมันจะอ้วน จะกินสองมื้อนั่นแหละ เดี๋ยวเก็บไว้กินตอนช่วงสักเย็นๆ ตอนนี้กินไวจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ 11 โมง 10 นาทีเอง ค่อยกินแล้วยังไม่เที่ยงเลย หิวข้าวมากินซะก่อน ก็เดี๋ยวไว้เย็นๆ เดี๋ยวจะกินอีกรอบหนึ่งจ้ะ สำหรับใครที่วันเกิดก็สุขสันต์วันเกิดแล้วกันนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง 邊個今日生日祝你生日快樂啦，身體健康，開開心心啊大家。好啦，再見啦，拜啦，จ้า บ๊ายบายจ้า。